แต่การออกกำลังกายในปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบทีเดียวนะคะ หลายคนเนี่ยก็ชอบในสไตล์ที่แตกต่างกันไป บางคนชอบความท้าทายนะคะ วันนี้เราเลยพาคุณผู้ชมไปดูกีฬาหนึ่งประเภทนะคะ ที่มีเสาแกนหลักเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นตัวตั้งเลยนะคะ ที่จำเป็นต่อการออกกำลังกาย แล้วก็ได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน บางคนบอกว่าถ้าดูในอดีตอาจจะไม่ค่อยดีนัก แต่วันนี้เราเห็นวิธีการนี้เป็นการออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือ Pole Dance นั่นเอง ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะคะว่าเป็นการออกกำลังกายที่น่าสนใจแค่ไหนกับคุณปิยพงษ์ คามีสว่างนี่แหละค่ะ
ถ้าพูดถึงคำว่าการเต้นรูดเสา หลายๆ คนอาจจะนึกถึงภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างติดลบนะครับ แต่จริงๆ แล้วกีฬาชนิดนี้คือการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย และใช้ทักษะที่ค่อนข้างเฉพาะด้านครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Pole Dance นั่นเองครับ
Pole Dance เป็นการออกกำลังกายที่กำลังมาแรงในเมืองไทย ตอบโจทย์หนุ่มสาวยุคใหม่ที่ต้องการฟิตร่างกาย ปรับบุคลิกภาพให้งามสง่า เพิ่มความมั่นใจให้ตนเอง
เริ่มจากที่เราได้เห็นคลิปวิดีโอของต่างประเทศว่า เล่น pole dance แล้วสวยงามยังไง ประกอบกับที่ว่าคนไทยก็เริ่มมีคนฝึกสอนแล้วก็เล่นเยอะขึ้น เราเลยคิดว่าคงเป็นการที่ดีเพื่อให้มี option สำหรับผู้หญิงยุคสมัยใหม่ หรือผู้ชายที่อยากจะออกกำลังกายแบบสวยงามแบบนี้ดูเซ็กซี่ดูแต่ว่าแข็งแรงดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเปิดดูซึ่ง ตอบรับก็ดีมากนะคะ เพราะว่าเขาแรก ๆ ก็จะมีคน anti บ้างว่าอุ๊ยเต้นรูดเสา มันดูโป๊มันดูเปลือยมันดู negative แต่จริงๆ แล้วเขามาเล่นจริง มันเป็นกีฬาที่สวยงาม มีเสน่ห์ แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงได้จริง ๆ ค่ะ Pole dance ก็คือกีฬา ถ้าแปลเป็นไทยคือเต้นรูดเสาใช่ไหมคะ ถ้าในต่างประเทศเขาก็เรียกว่า pole dance เราก็ทับศัพท์ก็เรียกว่า pole dance ก็คือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ใช้เสาอุปกรณ์เป็นหลัก แล้วก็คือมีการเต้นเข้าไปช่วย แล้วระหว่างเต้นเราก็จะมีท่าทางเช่นในการขึ้นเสาให้ถูกต้องค่ะ โดยการใช้แรงแขนยังไงให้ถูกต้อง ขายังไงให้ถูกต้อง หน้าท้องเกร็งหลังตรงบุคลิกดีขึ้นประมาณนี้ค่ะ
สำหรับผู้เรียน Pole Dance มองว่ากีฬาชนิดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทาย ต้องการออกกำลังกายในรูปแบบที่ดึงศักยภาพของตนออกมาอย่างเต็มที่ เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงทุกส่วนในร่างกาย และความยืดหยุ่นควบคู่กันไป
ก็จะมีหลายคนเข้ามาบอกว่าแบบ อ๋อ นี่เล่น pole dance เหรออ๋อรูดเสาเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองก็เจอคำนี้บ่อยค่ะ ก็เมื่อก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น คือเรามองจากภาพพจน์ คือเราว่ามันไม่แปลกที่คนจะคิดแบบนั้น เพราะว่าโอเคมันก็อาจจะเป็นสไตล์ออกเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรามาเล่นน่ะ เราอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยอ่ะ คือมันไม่ใช่การเล่นรูดเสา มันไม่ใช่ คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเต้นรูดเสาหรือเราอยากจะแบบเซ็กซี่ยั่วยวนอ่ะ เราทำโดยไม่ต้องมีเสาก็ได้ ดังนั้นเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนมารู้จัก pole dance จริงๆอ่ะ เขาจะเปลี่ยนความคิด เขาจะไม่คิดว่ามันเป็นแค่การรูดเสาหรือการเต้นยั่วยวน เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ต้องใช้ความแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดที่ต่างอ่ะ เรารู้สึกว่า pole dance อ่ะมัน มันทำให้ firm ได้อย่างรวดเร็ว แล้วมันก็มีความท้าทายที่เราว่าสูงมากเพราะว่า มันมีแค่ตัวเรากับเสา ทำยังไงให้มันแบบว่าเป็นทั้งคือ pole dance มันเป็นทั้งกีฬาและศิลปะอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือมีความผสมผสานกันอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นกีฬาก็ใช่เพราะมันใช้ความแข็งแรง แต่มันเป็นศิลปะก็ใช่ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันจะเวลาเล่นนะคะมันจะไม่เหมือนกัน คือคุณสามารถที่จะคิดท่าของคุณเองสไตล์ของคุณเอง คือมันเป็นความการบอกตัวตนที่สูงมาก pole dance ค่ะ
Pole Dance ถือกำเนิดขึ้นในเอเชีย แต่ได้รับความนิยมจากซีกโลกตะวันตก ปัจจุบันได้รับความนิยมในฐานะกีฬาอย่างหนึ่ง และมีการจัดชิงแชมป์ระดับนานาชาติทุกปี ส่วนราคาสำหรับการเรียนที่ On Air Studio แห่งนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 700 บาทต่อครั้ง
Pole Dance เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความท้าทายให้กับตนเองครับ นอกจากจะเป็นกีฬาที่สร้างความแข็งแรงแล้ว ยังถือเป็นงานศิลปะที่ยากแก่การลอกเลียนแบบอีกด้วยครับ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงานครับ
แต่ละสิ่งก็มีมุมมองให้มองในหลากหลายมิตินะคะ อย่าง pole dance ที่หลายคนเคยประเมินว่าเป็นการเต้นรูดเสาแต่แท้จริงแล้วนะคะ ต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายอย่างมากทีเดียว และในวันนี้ก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกีฬาที่มีความท้าทาย ไม่เก่งจริง ไม่อดทนจริงเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ